เขียนชื่อไว้ก่อน
เขียนชื่อไว้
ข้างล่างครับข้างล่าง
เยาวชนที่ผ่านการอบรมค่ายนี้นะคะจะเป็นเยาวชนที่มีคุณลักษณะพึงประสงค์เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมเป็นเยาวชนที่มีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทั้งยังเป็นเยาวชนที่มีความรักในสิ่งแวดล้อมซึ่งคุณครูเชื่อว่าเขาจะเป็นผู้ที่เริ่มด้วยตัวของเขาเองแล้วก็จะมีการขยายผลไปสู่สมาชิกของครอบครัวชุมชนแล้วก็เพื่อนๆในโรงเรียนพร้อมทั้งคุณครูที่อยู่ในสถานศึกษานั้นๆ
กติกาของกลุ่มต้นไผ่คือเคารพการตัดสินใจของกันและกัน
เพราะว่าเวลานั้นไปหาครับเพื่อน อันนี้นกจะไปตั้งแต่พร้อมลิงแล้ว มันอยู่คนละที่กันนะต้องไปกินน้ำเหมือนกันนะ
ร้องด้วยสิลูกร้องด้วย
ต่อไปเอาท่า
ไหนทำท่าให้ดูหน่อยลูกทำท่าให้ดูหน่อย
แล้วค่อยไปดูว่ามันกินอะไร
ฟังครูเขียนชื่อไว้ก่อน
เขียนชื่อไว้ก่อนว่าเราพบ
เมื่อกี้เราได้เรียนรู้เรื่องสัตว์ไปแล้วใช่ไหม ต่อมาเราฐานนี้เรียนรู้เรื่องต้นไม้ มีใครเคยไปเดินป่าไหม เคยป่าที่ไหนครับ
บ้านหนูเป็นป่า
บ้านหนูเป็นป่าป่าที่ไหนเอ่ยวันนี้พี่จะมีเกมมาให้น้องๆได้เล่นกันชื่อเกมว่า ต้นไม้ ที่รัก ต้นไม้ที่รัก
ให้สังเกตนะถ้าเปิดตามมานะต้องรู้นะว่าต้นไหนต้องชี้ถูกนะ เช่นต้นเข็งบ้านเราเรียกอะไรต้นเข่ง ถ้าเข่งคือชื่อพื้นเมืองได้ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ลักษณะ ความสูงลำต้นเปลือกเป็นอย่างที่สองก็จะเป็นชื่อ สังเกตด้านล่างเป็นยังไงเนี่ย ป่าช้า
<laughs>
ถูกต้อง ใครเคยกินบ้าง
บอกว่าอันนี้เป็นป่าช้า
เบญจพรรณแล้วก็ป่าเต็งรัง นะครับ
เต็งรัง
ป่าเต็งรัง นะครับตัวนี้ อะไรอีกมี ต้องเอาแค่บริเวณชายป่า นี่ต้นไข่นี่ต้นไข่นี่
ต้นไผ่
ถูก
ต้นเจ้า
กินได้ครับกินได้กินแต่มันจะคันนิดนึงมันจะคันคอ แต่เวลาเราเข้าป่าเวลาเราหิวน้ำจริงๆ สามารถช่วยได้ ชุ่มคอนิดนึงแต่ก็จะคันคอนะครับ
แต่ว่า
ก็ อีกวิธีหนึ่งก็คือเอาไปทำไวน์ ใช่ครับผม
เขาทำไวน์
สุปฏิ เป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ
วันนี้คุณครูที่จะนำหนอนไหม ถ้าจะเอาเป็นใบหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบห้ามาเนี่ยมัน ใบหนึ่งมันตัวเล็กๆ วิธีนะคะใบสองใบสามเราจะหั่นใบหมอนให้นะคะ เพราะว่าเขายังตัวเล็ก
จะมาสอนพวกเรา เรื่องดิน กับปุ๋ย มีเวลาอยู่1 ชั่วโมง นะ1 ชั่วโมงนี่ อันดับแรกนี่ถ้าอยากได้ความรู้ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยต้องเตรียมกระดาษ สมุดมาจดอินทรีย์วัตถุก็คือพวกซากพืชซากสัตว์ ปุ๋ยอินทรีย์อะไรต่างๆที่มันอยู่ในดิน รวมทั้งเศษพืชเศษซากอะไรต่างๆนี่ตัวนี้จุลินทรีย์นี่ขยันสำหรับย่อยสลาย นี่นะ
มันยาแห้งอันนี้เอิ้นว่าฟางนั่น
เอาไม่อีกเปียกเปียกไม่เป็นไรช่างมันนี่อะไรเปียกก็ได้มันเป็นปุ๋ยทั้งหมดแหละถ้ามันย่อยสลายแล้วเราทีนี้พอได้ชั้นที่2เราก็รดน้ำอีกเหมือนเดิม ปุ๋ยอินทรีย์
สีฟ้าจะไปทำอะไรกิน
กะเพราไก่ค่ะ
กะเพราไก่
มันไข่มันจะแตกดิ
หนูจะเอาไปบอกคุณแม่ว่าเราสามารถนำเศษผักเศษดินมูลสัตว์นำกลับมาใช้ทำเป็นปุ๋ยได้ค่ะรู้สึกสนุกค่ะอยากมาอีกค่ะ
ก็ได้ความรู้เยอะแยะเลยครับไม่ว่าจะเป็นการทำปุ๋ย การเรียนรู้ห่วงโซ่อาหาร เรียนรู้พันไม้ครับสนุกมากเลยครับได้เจอกับเพื่อนใหม่ๆครับ เป็นการเปิดประสบการณ์ดีๆอย่างหนึ่งครับ
ก็ขอขอบคุณโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรขอบคุณสพฐ.แล้วก็ภาคีเครือข่ายเป็นอย่างสูงที่จัดให้มีค่ายเยาวชนรักพงไพรเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ค่ะ
เรียนรู้สัตว์ป่า ควบคุมสมดุลโลกเรา โลกสวยสดใส ด้วยความใส่ใจของเรา